I like to party.
Music คิกค่ะ Music คิกค่ะ
สวัสดีค่ะ Music Kick ค่ะ ดัง ไม่อยากจะทำให้ตัวเองลำบากวันนี้นะคะ EP 2 ของเรานะคะ มาธีมลายดอกขนาดนี้เรามาในแนวเพลงอะไรกันคะแก๊สขา
สตริงค่ะทุกคน
ค่ะ มีความมั่นอกมั่นใจในลายดอกในเสื้อลายดอกแล้วบอกว่าสตริง
ถูกต้อง
ถ้างั้นเราเอาสาระดีกว่าสามคะวันนี้เรามาในแนวธีมอะไรกันคะ
แนวลูกแท่ค่ะ
เฮ้
ลูกทุ่งค่ะ
เฮ้
ลูกทุ่งค่ะ
เฮ้
ถูกแล้วค่ะ
อ๋อ ถูกแล้วนะคะ EP 2 วันนี้เราจะมาเล่นเกมใบ้คำซึ่งเราเป็นช่องอะไรคะ
เพลงค่ะ
แต่ว่าเรามา
ให้คำค่ะ
ใบ้รวมกันเพื่อจะได้ความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าเราในธีมแนววัดแนววัด
งานวัดค่ะ ทุกคนงานวัดค่ะ
ก็ต้องมีมัคคทายกใช่ไหม แล้วก็ต้องมีแบบไมค์เอ็กโคใช่ไหมสาม
ใช่
เพราะว่าเราเตรียมมุกมาทั้งนั้นเราขอเล่นมุกหน่อยเราขอเล่นมุกหน่อย
งั้นเราขอเป็นมัคคทายกให้นะ โอเคไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะเป็นมัคคทายกให้นะ ส่วนพี่ชมเป็นเอ็กโคให้เรานะ
โอเคได้ค่ะ
โอเคเริ่มนะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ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 
วันนี้นะคะ
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
เอา ทุกคนคือมันเหมือนแบบว่าไม่อะไปอยู่กับคนที่มาเที่ยวงานวัดแทนที่มันจะอยู่กับเราปะ
ค่ะกติกาของเราวันนี้นะคะคือเล่นเกมใบ้คำค่ะเราจะให้อีกคนนึงนะคะใส่หูฟังและก็ใบ้คำออกมาและให้เขาทายถูกถ้าเกิดเขาทายถูกนะคะก็ได้รับไปเลย1คะแนนและเกิดทายผิดนะคะแล้วแพ้ในเกมนี้นะคะเราก็จะมีบทลงโทษไปรับชมเกมได้เลยค่ะคู่แรกของเราก็คือชมกับเกตนั่นเองค่ะเกตขอส่งเสียงหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
โอเคค่ะ เพลงแรกเลยค่ะ น้องเกดค่ะ
เริ่มนะคะ รักคุณเท่าฟ้า รักคุณเท่าฟ้า
What?
รักคุณเท่าฟ้า
รัก
รักถูกแล้วถูกแล้ว รักคุณเท่าฟ้า
รักคุณเท่าฟ้า
เลิศค่ะเพลงค่ะ เอาไปเลย1 คะแนนเพลงนี้ไม่ง่ายค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มนะ
สองเพลงสอง
เอาเพลงสองเพลงสอง ไม่ธรรมดา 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 ไม่ธรรมดา
ไม่
ไม่ ไม่ธรรมดา ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ทุกคนทำไมเขาถึงเก่งอย่างนี้อ่ะขนาดว่าแบบ
มันเก่งนะคะทุกคน
ตายแล้วตายแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่นะเอาใหม่
เอาเพลงที่สาม
พรหมลิขิต พรหมลิขิต
ฮะนี่
พรหมลิขิต พรหมลิขิต
อ๋อไม่ใช่ กูคิดถึงอะไร
พรหมลิขิต พรหมลิขิต
อ่ะพรหมลิขิตอุ้ย
เพลงรักบ้านทุ่ง เพลงรักบ้านทุ่ง
กุ้ง กุ้งสุธิราช ชื่อเพลงนี่เหรอเอาชื่อเพลง
เพลงรักบ้านทุ่ง
กุ้ง
น้องเพลงรักบ้านทุ่ง
บ้านเหรอ
บ้านเพลงรักบ้านทุ่ง
เพลงรักบ้านทุ่ง
เพลงรักบ้านทุ่ง
ท้ายเพลงท้าย
เพลงสุดท้ายเลยนะ กอดฉัน
อะไรรักนะ
กอดฉัน
ดอกจัน
ดอกจัน กอดฉัน กอดฉัน กอดฉัน
กอดฉันกอดฉัน
โอ้ยพี่ชมเก่งไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้แกก็คือแพ้ไปแล้วนะคะตอนนี้เราให้สาม
ภาพมาเป็นผู้ท้าชิงคุณผู้ชม
เพลงที่หนึ่งเริ่มค่ะ
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทาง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 งัด
งัดทางงัด
งัด
เอาเพลงที่มันยากๆหน่อย
ยากยากยากนะ อยากเป็นคนรักไม่ได้อยากเป็น
ป้ารู้เลยอ่ะ ไม่อยาก อะไรนะ
เป็น
เป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้
มงกุฎดอกหญ้า
โอ้
มงกุฎ ดอกหญ้า
สวมเขา
งกุฎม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 งกุฎ
มงกุฎมงกุฎ
ดอกหญ้า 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 มงกุฎดอกหญ้าดอกหญ้า
มงกุฎ มงกุฎดอกหญ้า คนชนะเลยนะคะทุกคนตอนนี้เราก็แค่เอา3กับเก็ตมาแข่งกันเพื่อหาคนแพ้แค่คนเดียวนะคะตอนนี้ขอเบิกตัวเก็ตและก็3ค่ะ
เพลงที่หนึ่งค่ะ
เพลงที่หนึ่งนะ แน่ แน่
เน่นออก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 
เพลงที่สองเหรอ ผู้สาวขาเลาะ ผู้สาวขาเลาะ
ผู้สาวขาเลาะโอ้มันเก่งเหลือเกินมันเก่งเหลือเกิน
เพลงที่สามอ้ายมีเหตุผล อ้าย มีเหตุผล
อะไรผัวผัวนะ อะไรผัวผัวนะ ไอ้มีผัว อะไรนะเอาอีกทีเอาอีกที
อ้ายมี เหตุผล
ดูแล้ว ไอ้มีเหตุผล อีกหนึ่งนะ กระดังงา ว้า งา
ช้างเหรอ ช้างเหรอ
กระดังงา
งากระดังงา
กระดังงาเหรอ
ไม่มีเธอจะบอกรักใคร
ไม่มีเธอจะบอกรักใคร
เปลี่ยนเพลงเลยนะคะทุกคนงั้นเราก็เปลี่ยน
มาลัยสามชาย
มาลัยสามชาย
มาลัย มาลัย มาลัย
มาลัยสามชาย
มาลัยสามชาย
ผู้ชนะก็คือชมพูถูกไหมคะแต่ตอนนี้สองคนนี้มันเสมอกันเราก็เลยคิดว่าเราจะไปดูเวลาใครที่ใช้เวลามากที่สุดคือคนนั้นคือคนที่แพ้ค่ะ
ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เราไปดูวิดีโอมาแล้ววิดีโอของแก๊กก็คือ2 นาที 32 วินาทีและของสาวก็คือ4 นาที 50ค่ะเป็นผู้ชนะ
หยุดก่อนไหม หายใจไม่ทันแล้วแหละ
เราได้ผู้ชนะแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดขอโทษค่ะ โอเคค่ะ EP 2วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้ Music Kick ค่ะด้วย
Music นะคะ
นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา
Music Kick ค่ะ